เฮ้ย บ่ใหญ่ปานใด เฮ้ย
โอ้ บ่ค่อยถืกดอก
บ่ค่อยถืก
คือขี้ตม
ป๊า ขนาดบ่ค่อยถืกเด้ เอา เบิ่ง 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 เว้ย พี่น้อง ห้าว ห้าวมาแต่ละเทื่อแม่ เต็มเลย อุ้ย อุ้ย ปลาขาว ปลาขาว โอ้ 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 เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งไกลๆ กัน โอ้ โอ้ เบิ่งไกลๆ อีกจักรอบกัน เอ้ย เบิ่ง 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 เอ้ย เต็มเลยพี่น้อง โอ้ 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 ปลาขาว ปลาขาว กุ้มอยู่ กุ้มอยู่ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ว้าย ปลาตองกาย คือมันคักแท้ สุดยอดเลย สุดยอดเลยมื้อนี้ ดีครับ
มันยังได้ลังเก่า
เอามาพบมาพ้อคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มากับตาเป๋อ ตาเป๋อพามาพี่น้อง มาบ่ถืก หมายกุดโพ ขางซี่พี่น้อง มาก็เอาปลาตองกายใหญ่ขึ้นเลย เอาหมานๆ เอาค่อยลุ้นค่อยลุ้นพี่น้องมื้อนี้ ค่อยรับค่อยชม ไปมาเบิ่งพี่น้อง พ่อใหญ่หลักนะ โอ้ย เรามาตึกปลาพี่น้อง ตาย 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 แล้วคุ้มปลาอยู่ คุ้มปลาอยู่ โอ้ เรือตัวนี้แม่ คุ้มปลา คุ้มปลา ปลาหยังน้อนี่พี่น้อง หมายกุดโพ โอ้ย นำหาสามมื้อ หัวแต่เห็นนี่แหละ แต่บ่ได้ตาเป๋อก็บ่เห็นดอกมื้อนี้ <laughs> หมายกุดโพ เฮ้ย หลักเดียวเดียว แล้วคุ้มปลาหยังน้อนี่แม่ เฮ้ย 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 ปลากายพะนะ โอ้ย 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 สุดยอดเลย กุ้มอยู่ กุ้มอยู่ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ว้าย ปลาตองกาย คือมันคักแท้ สุดยอดเลย สุดยอดเลยมื้อนี้ โอ้ย มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่ลัก ของแท้ ทีมงานดอนทราย บ่พ้อกันโดนเหรอเด้
บ่พ้อกันโดนเหรอเนาะ
บ่พ้อกันโดนเหรอ
ของตามา ของตามา
เอ้ย มาพ้อกับหมานเลยแม่ โอ้ย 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 หมาน หมาน ตัวนี้ 3 โลได้ป่ะนี่ 3-4 โลป่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว เออ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ปลามันอ้วน 3 กว่าอยู่
เอ้ย งาม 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 เก็บ เก็บบัดนี้ สุดยอดเลย ไปหลักใส่ เอาถุงใส่ยัง แม่เบิ่งแน่ เฮ้ย
เชือก เอาเชือกวางไว้นี่นะ
ปลากายพี่น้อง ปลากาย ปลาตองกาย
อันนี้
เอ้ย อยู่เหรอพะนะ คุณ คุณ หมายกุดโพ
คันมันมาเจอ คันมันมาเจอว่าไป ได้ ได้ ได้
สุดยอด เอาพ่อใหญ่หลักขึ้นมางมอีกแล้วพี่น้อง เมื่อหันเอาปลาตองกายไปเก็บแล้ว แหซ้อนกันสองผืน แล้วเรามาเบิ่งมาเช็คอีก โอ้ ไม้ก็หลายอยู่แต่ว่าก็ถืกปลากดพะนะ ปลากด
โอ้ ปลาเขา โอ้ นี่เขาก่อน มันเป็นปลากด
ขึ้นอีกแล้วแม่ ปลาเสี่ยม เอายกเบิ่งนะ ล่ะ โอ้ ตัวใหญ่อยู่นั่นน่ะ ตัวงาม ปลาเนื้ออ่อน
โอ้ย ปลาเนื้ออ่อน
ติดแหพี่น้อง เอาคุ้มอยู่ ปลาเสี่ยม
นี่ปลาเสี่ยม
งามตัวนี้แม่ งาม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 
ครับ เก็บซะก่อน
เก็บกัน เก็บกัน ยังอีกล่ะ
ปลากดตัวนี้คือ
ปลากด มานี่ ปลาตองกายใหญ่แล้วก็เก็บปลาเสี่ยม บัดนี้ก็เก็บปลากด <laughs> ปลากดมาแล้ว
เออ ปลากดมาแล้ว
เอาสามแต้มแล้ว สามแต้ม แต่แต้มใหญ่แล้ว ปลาตองกายเหรอพี่น้อง เอา จอบบอนกันอยู่ พู้น เซียนขาว นักล่าปลาใหญ่ กับหอยเจอ หอยเจอ เอ้า หลอดห้วยทราย มื้อนี้หลอดห้วยทรายมาว่ะ โอ้ ควงผู้สาวมาเลยมื้อนี้ เอา มันๆ กัดดางแล้วพี่น้อง กัดดาง ทีมงานกัดดาง กำลังไป กำลังคุ้มกันอยู่พี่น้อง นี่แหละ ไม้นี่แหละ กัดกะสิหว่านประมาณนี้แหละพี่น้อง กำลังลากดางไปอยู่ ลากกะสิไล่ปลาจักหน่อย เอา มันๆ เด้อทีมงานมื้อนี้ ดางพี่น้อง ไล่ปลาแล้ว เริ่มไล่ปลาแล้ว กัดดาง หว่านแหหาปลา ปลาน้อยโดด ปลาน้อยโดดหลายอยู่ สิเห็นปลาใหญ่บ่พี่น้อง ปลาน้อยโดดด้วยพุ่น อุ้ย เอา เดี๋ยวสิดึงดางเข้ามาหากันบัดนี้ ทีมงาน ทีมงานน้อยคุยหมาดกับดอนทราย พ้อกันสองทีมพี่น้องมื้อนี้
ทางหลาย ซึ่งมันมีปลาใหม่หลายดี
ครับ โอ้ ทีมงานพี่น้อง ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว พุ่น เชื่อมดางเรียบร้อย นี่ละไม้นี่ กว้างเติบอยู่ คนก็หลายอยู่ มาลุ้นปลาใหญ่พี่น้อง มาลุ้นปลาใหญ่ เอา พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ทีมงานพร้อม เตรียมแห เตรียมแหบัดนี้ หลอดห้วยทราย ฉายาของเขา <laughs> แล้ว <laughs> เอา
มีว่าตัววะ
ยางใส่รถ เออ บอล บอล บอลแล้ว บอลแล้ว เอา เซียนขาวยางใส่แล้วพี่น้อง ปลาตองกายนะ บอลใหญ่ บอลใหญ่ ยางใส่แล้วสิเป็นจั่งใดเด้อ เอา ผืนแรก เปิดแล้ว เปิดแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว จัดแล้ว จัดแล้ว เออ เอา ลุ้นแล้ว ลุ้นแล้ว ซ้ำได้แล้วพะนะ ตึกบ่ เฮ้ย ปลาขาวหลายครับ โอ้ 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 ยายแปรขึ้นแหแล้ว ยายแปรขึ้นแหแล้ว พี่น้อง ให้บนขึ้นพุ่น แล้วเฮ็ดหม่องหว่าน เฮ็ดตั้งพี่น้อง เฮ็ดตั้งยืนหว่านพุ่น แล้วกำลังเคลียร์ เอาแม่
เดี๋ยวเจอ
เฮ้ย กระบอกใหญ่แต่ว่า
ขาดแหกู
อยู่มุม อยู่มุม อยู่มุม
ขาด
ปลาหยังนี่
ขาด ขาดแท้
ขึ้นแฮง ขึ้นแฮง เอา หว่านบ่ทันถึง หลอดห้วยทรายขยับพี่น้อง แต่เราใส่แหถี่พี่นี่ แหถี่ 2 เส้น 10 ศอก ไปแล้ว เฮ้ย ไอ้กิมเอาแม่ ไอ้กิมเอาเลย เลย ไอ้กิม เอาเลย ยางใส่เลย ยางใส่เลย เอา ไปแล้ว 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 เอา ฟังพี่ก็ขยับพี่น้อง นั่น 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 ขึ้นแล้ว เสี้ยนขาวก็ขยับ แต่เก็บตกขนาดนี้แปลว่า ไปแล้ว ไปแล้ว เอา จัดแล้ว จัดแล้ว เออ หนึ่ง ไปแล้ว ไปแล้ว เอา ไปแล้ว สอง เอา หลอดห้วยทรายครับ เสี้ยนขาว ลัดกัน เอา มาลุ้น มาลุ้น เบิ่ง มาเบิ่ง หลอดห้วยทราย หว่านแหถี่ 10 ศอกนะเนาะ พื้นนี่ แหถี่ 2 เส้น สีเขียว ปลาเก่ายังเต็มแหอยู่ <laughs> พวกปลด เอา เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งล่างเฮา
ข้างนอกบ่น้อง
ฮะ เบิ่ง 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 ยังอยากได้ปลาใหญ่อยู่ เอา มาลุ้นปลาขาว กำลังห่าว กำลังห่าว เฮ้ย บ่ใหญ่ปานใด เฮ้ย
โอ้ บ่ค่อยถืกดอก
บ่ค่อยถืก
คือขี้ตม
ปลา ขนาดบ่ค่อยถืกเด้ เอา ตัวใหญ่เลยตัว เฮ้ย ตัวใหญ่อยู่ ปลากุมบ่ยังกะใหญ่ ถือว่าใหญ่นะ ไปแล้ว ไปแล้ว เอา เก็บ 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 โอ้ ตัวไก่บ้าน ใหญ่กิน ตัวไก่บ้าน ตัวใหญ่ดีเนาะ
โอ้ ป่นแซ่บปานนั้นนะ
โอ้ ตัวไก่บ้าน
ลาบแซ่บ
นั่นๆๆ เอา เก็บไป เก็บไปพี่น้อง ยืนจ่อบอนกันอยู่ เอาซุ่มพี่น้อง ซุ่ม ซุ่ม จ่อบอนบ่ทันดอก ปลาบ่จน เดี๋ยวได้ไหลให้นะ ไหลให้นำ เอา เข้ามาแล้ว เทิงแหถี่แหห่างพี่น้อง อ๋อ ไหลไปให้ ไหลไปให้ สามผืนพี่น้อง จี้เข้าไปเลย นั่นอยู่หั่นละ เฮ้ย บ่แล้ว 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 เออ โอ้ โดด ปลาโดด เฮ้ย ปลาโดดนะพอนี้ ยัง เอาแม่ขึ้น ขึ้นนี่ ขึ้นนี่ นี่ นี่ นี่
ออกแล้ว เขาออกแล้ว
มาคือออกได้ มันขาดเดี๋ยวหว่านใส่เลย หว่านใส่
ออกแล้ว ออกแล้ว
เออ เต็มเต็มมาเนี่ย
คุณไข่ออกไปแล้วเนาะ
โอ้ เบิ่ง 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 เว้ย พี่น้อง ห้าว ห้าวมาแต่ละเทียแม่ เต็มเลย อุ้ย อุ้ย ปลาขาว ปลาขาว โอ้ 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 ไปเบิ่ง ไปเบิ่งไกลๆ กัน โอ้ โอ้ ไปไกลๆ อีก เล็กหลอดกัน เอ้ย เบิ่ง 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 เอ้ย เต็มเลยพี่น้อง โอ้ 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 ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาว
เดี๋ยวปลาขาวตัวงามดี
ผุ่นหว่านสู้กันอยู่พี่น้อง เอาหมาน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 ทีมงาน ตัวใหญ่บ่ทันได้อยู่ ปลาน้อยหลาย โอ้ย ห้าวขึ้นพี่น้อง ห้าวขึ้นแต่ละเทียก็เต็มแหทุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว ปลานางก็งาม หลอดห้วยทรายไปแล้ว เอาพ่อใหญ่บนขึ้นแหพี่น้อง เรามีตังเนี่ย มีตังหนัง เราขึ้นแหอยู่ เอาหว่านปลา เลิกเลยพี่น้อง เลิกเติบอยู่ เพียงเอิกนี่แหละ เอาขึ้นแหแล้ว ขึ้นแหแล้ว โอ้ ไล่ปลาใหญ่บ่ทันจนอยู่พี่น้อง บ่ทันได้ปลาใหญ่ แต่ปลาน้อยได้หลายพุ่นละ ปลาขาวเขาขึ้นกันหลายแล้ว เอาเบิ่งพ่อใหญ่บนห้าวอีกจักรอบ ห้าวแล้ว ห้าวแล้ว
ปลามันแล่นอยู่นั่น ไม่
ปลาใหญ่บ่ทันจน ห้อย ห้าวปลาขาวขึ้นมานะ ตาบนเราได้แหมาใหม่ แหทีจักเส้นกับตัวนี้ 2 เส้น
2 เส้น 5
2 เส้นครึ่ง 8 ศอก 10
9 ศอก
9 ศอกพี่น้อง เอามาลุ้น มาลุ้น เอามาลุ้นตอนเอาขึ้นกัน สิได้ครึ่งงวดมั้งหั่นเนอะ สองงวดละวันสองเที่ยละพี่น้อง ปลดบ่ทันเลย <laughs> หลายหลายปลาน้อย อึบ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  ค่อยๆ ขึ้น
บ่ถืกดอกบัดนี้
โอ้ ถืกอยู่ ถืกอยู่ บ่ปานงวดว่าหั่น ล่างๆ กันนะ ถืกคือเก่า
บ่ถืก คนบ่ไหลมัน
โอ้ ถืกแน่อยู่ บ่หลายปานใด โอเค โอเค เอาพี่น้อง <laughs> สู้กันมาพักหนึ่งแล้ว ปลาใหญ่บ่ทันได้อยู่พี่น้อง ยังหลบเก่งอยู่ แต่ว่าปลาน้อยหลายบ่ล่ะ ปลาขาว ปลานางก็หลายอยู่ ใส่งามๆ นี่แหละ โอเค โอเค เอา หว่านต่อไป เอาหลอดห้วยทรายขยับ สิหว่านใกล้ๆ เบิ่งพะนะ น้องตึกสมควรแล้ว ปลาใหญ่บ่ได้เลยมื้อนี้ ปลาใหญ่ออกดางได้ พากันไปเจาะบ่อนทางนอกแล้วพี่น้อง เอามาเบิ่งผลงานมื้อนี้ของพ่อใหญ่หลัก พ่อใหญ่หลักเกิดหมานกว่าหมู่ล่ะ มาเบิ่งปลาตองกาย เราได้ปลาตองกายตัวหนึ่ง พี่น้อง ปลาตองกาย มัน 2 โลอยู่ดอกตัวนี้ นี่แหละของพ่อใหญ่หลัก พี่น้อง มื้อนี้ปลาใหญ่บ่ได้เลย แต่ปลาน้อยได้หลายอยู่ ได้ปลาตองกายตัวเดียว เอา โอเคอยู่พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ